นี่ปล่อยฉันนะวิครานฉันไม่ปล่อยแกแน่ปล่อยฉันไปนะ
ทำไมแกจะทำอะไรบอกมา
แกฆ่าฉันแล้วแกจะได้อะไรแกจะได้อะไรกันฮะฉันไม่ยอมให้แกทำอะไรชั่วๆได้อีกหรอกนะนี่ปล่อยสิ
นี่ละที่ฉันไม่เข้าใจฉันไม่เข้าใจฉันจะทำร้ายอักชัดทำไมฉันต้องไปลงกับอลิชาด้วย แค่ลงกับเธอก็จบแล้ว เธอน่ะเป็นที่รักของอักชัด การตายของเธอจะทำให้มันตกลงนรก <laughs> อะไร กลัวเหรอ กลัว <laughs> คนเราก็จะบ้าแบบนี้ล่ะตอนใกล้ตายหัวเราะไปเลยฉันไม่สนใจหรอก
นี่วิคราน ฉันน่ะไม่ได้หัวเราะเพราะว่าฉันกลัว
งั้นเหรอ
ทำไมไม่มองไปข้างหลังล่ะ ความตายของแกกำลังมาแล้ว
เข้ามาเลยไอ้หนู
ลุงคะ
เอาไงจะให้ยิงเลยไหม
วิคลานหยุดรถเดี๋ยวนี้
อย่าให้ยิงเลย
วิคลานหยุดนะ
พี่
เฮ้ย วิคลาน
ว่ายังไงนะไม่มีกุญแจเหรอเธอเป็นคนขับรถแท้ๆไม่มีกุญแจได้ยังไงกันไม่รู้เหรอว่ามันอยู่ที่ไหนบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันต้องไปช่วย Guddan เขาเธออยู่ในอันตราย จะยืนอยู่ทำไม
อ๋อที่จริงน่ะฉันจะต้องไปงานปาร์ตี้เตรียมตัวให้ฉันด้วยนะ โอเคมะ
ฉันจะตบหน้าเธอเอาให้บวมไปตลอดเลยเอาไหมเนี่ยฮะ ไม่ได้ยินที่ย่าพูดเลยเหรอ แม่กำลังตกอยู่ในอันตรายน่ะเราจะต้องไปที่วัดกาลีกันเอากุญแจมา
ว่ายังไงนะ Guddan จะตายเหรอ เอางั้นเหรอ ไม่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 ได้ล้อเล่นใช่ไหม Guddan น่ะไม่มีทางตายหรอกเพราะ Guddan รอดตายมาได้ตลอดยังไงวันนี้ก็รอด
เรวตี
โอ้โห ดูซีเรียสกันจริงๆเลยนะคะ
ฮะ
วิครานลงมือแล้วนะใช่ไหม โอ้พระเจ้าขอละฆ่า Guddan ให้ตายเถอะ Guddan จะได้หนีไปไม่ได้
นี่ฟังนะต่อให้ทะเลาะกันแค่ไหนเธอก็ไม่ได้เป็นคนอื่นเธอเป็นน้องสาวของ Guddan
โอ้นี่นั่นไม่ใช่พี่สาวหนูหรอกเราเป็นแค่ญาติกัน ทำไมจะต้องย้ำอะไรบ้าๆไหนบอกมาหน่อยสิทำไมต้องพูดชื่อ Guddan ให้หนูอารมณ์เสียด้วย หนูจะไปงานปาร์ตี้ยังไงก็เตรียมการให้หนูด้วยนะโอเคไหมะ โอ้
นี่เรวตีเธออาจจะเลิกคุยกับ Guddan ไปแล้วแต่ว่าฉันน่ะเพิ่งจะดีกับ Guddan ฉันน่ะเสียแม่ฉันไปแล้วนะฉันจะไม่ยอมเสียแม่ไปอีกคนแน่ เข้าใจหรือเปล่าอะฮะเข้าใจไหม
นี่ปล่อยมือฉันนะ
ไปเถอะค่ะคุณยายไปเถอะไปเถอะนะ
ยีเด็กบ้านี่มันลองดีจริงๆถ้าวิครานฆ่า Guddan ให้ตายไปซะ ถ้าทำแบบนั้นได้แล้วก็มันก็คงจะดีกว่านี้
นี่ปล่อยนะ นี่ปล่อยฉันนะวิครานนี่ปล่อยฉันนะอย่ามายุ่งกับฉัน
ปล่อยแน่แต่มากับฉันก่อน
นี่ปล่อยฉันสิ นี่ปล่อยฉันนะ
ไป
นี่ปล่อย
นี่หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ ฮี่นี่ หยุดนะไม่งั้นฉันจะยิงนะ
ปล่อยฉันไปนะลุงเขาไม่ไว้ชีวิตแกแน่คอยดูสิ
จะปล่อยทำไมเล่า เธอน่ะเป็นเครื่องมือของฉัน
Guddan Guddan
ลุงคะ ลุงคะฉันอยู่นี่
อย่าเข้ามานะ
นี่วิคลานวิคลาน
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
วิคลานปล่อย Guddan นะปล่อย Guddan บอกให้ปล่อยไง
แล้วไงเล่า แกจะทำอะไรฮะ อย่ามาขู่ฉันซะให้ยากเลยนะ
แกอยากแก้แค้นใช่ไหมวิคลานงั้นก็ยิงฉันสิแล้วปล่อย Guddan ไปฉันอยู่ตรงหน้าแกแล้วฉันไม่ได้ทำอะไรแกฉันไม่มีอะไรมายิงฉันสิอยากยิงฉันก็ยิงฉันเลยอย่าทำอะไร Guddan
ได้ฉันจะยิงแกซะ
ไม่นะคะลุงอย่าไปยุ่งอะไรกับมันนะไอ้นี่มันไม่มีทางพอใจหรอกค่ะลุงอย่าเอาตัวเองมาเสี่ยงตายเพราะฉันเลยไม่วิคราน แกอยากจะแก้แค้นฉันฉันไม่ล่ะฆ่าฉันเลยแต่ถ้าแกกล้าทำอะไรสามีของฉันนะฉันไม่ยอม
นี่ Guddan ไม่ต้องพูดได้ไหม
แกรีบงั้นเหรองั้นฉันจะฆ่าแกซะก่อนเลย
ไม่นะวิคลานวางปืนลงเถอะวิคลานวิคลาน
หรือว่าเป็นแกที่อยากตาย
ฆ่าฉันแทนสิ
อะไรล่ะลุงนี่บ้าหรือไงวิคลานอยากจะฆ่าฉันใช่ไหมก็เอาเลยสิ
เงียบนะ
ขอร้องละ
เงียบเดี๋ยวนี้นะ เลิกดราม่าได้แล้วจะบ้าหรือยังไง เลือกมาจะให้ฉันฆ่าใครก่อน ว่ายังไง ถ้าอยากจะตายนะแล้วก็เอางี้กระโดดหน้าผาด้วยกันเลยเอาไหมล่ะเรื่องจะได้จบๆแกก็จะไปอยู่ด้วยกันในนรกนั่น ดีหรือเปล่า ชื่อแกจะเป็นที่เลื่องลือเป็นตำนานรักยังไง Guddan กับอักชัดดีหรือเปล่าล่ะ แต่ว่าโทษทีนะอีกไม่นานตำนานรักพวกแกก็จะจบ
อย่างน้อยเราสองคนก็รักกันจริง ไม่เหมือนกับแกแกที่ไม่เคยมีความรักให้ใครเลยนี่ปล่อยฉันนะ
ว่าไงนะ ฉันไม่มีความรักอย่างนั้นเหรอ
แกปอดแหก ความรักของแกมันคือความเข้าใจผิดแกคิดว่าอะไรแกคิดว่าแกจะมาโทษสามีฉันแล้วแกก็จะลืมความชั่วของตัวเองที่ฆ่าเมียได้เหรอ
ฉันไม่ผิดนะ ฉันไม่ได้ฆ่า
วิคลานหุบปากนะขอร้องละใจเย็นก่อนได้ไหม
ไม่สามีเธอฆ่าเมียฉันและลูกฉัน
ฉันจะต้องบอกอีกกี่ครั้งว่าสามีฉันไม่เกี่ยวเมียแกน่ะไม่ได้ตายเพราะว่าเขาเลยสักนิดเดียวเข้าใจไหม
มันผิด มันฆ่าทุกคน และฉันจะฆ่ามันแกไม่รู้หรอกว่าฉันต้องผ่านอะไร
พอแล้ววิคลานขอร้องละพอได้แล้วอย่าทำแบบนี้เลยขอร้อง ปล่อย Guddan ไปเถอะพอได้แล้ว
ไม่ถอยไป
Guddan ไม่ผิดนะถ้าอยากแก้แค้นก็ลงที่ฉันนี่เอาเลย
ลุงคะไอ้นี่มันบ้าแล้วลุงไปซะ
ฉันอยู่ตรงหน้าแกแล้วไงอยากจะทำอะไรก็ทำฉันนี่เอาสิ อยากยิงฉันก็ยิงฉันเลยแต่ว่าปล่อย Guddan ไปขอร้องวิคลาน
อืมถอยไป
ปล่อย Guddan ไปเถอะนะอยากทำอะไรก็ทำฉัน ขอร้องนะวิคลานอย่าทำอะไร Guddan เลย แกอย่าทำร้าย Guddan นะถ้าแกทำร้าย Guddan ฉันไม่ยอมแน่ถ้าแกอยากอยู่ต่อ
ถอยไป
โอเคโอเคฉันจะไม่ยุ่งกับแกแต่ว่าแกปล่อย Guddan ได้ไหม
ถอยไปแกคิดว่าแกเป็นอะไรฮะฉันมีปืนฉันจับ Guddan ไว้แล้วแล้วแกมาขู่ฉันยังไงล่ะ
ไม่นะ
กล้านักนะแกไม่มีทางเลือกแล้วล่ะเข้าใจไหม
วิคลานเดี๋ยวก่อนสิฉันอยู่นี่แล้วไงฉันไม่มีอาวุธแกอยากทำอะไรก็ทำฉันสิแต่ว่าปล่อย Guddan ไปขอร้องฉันขอร้องแกเหรอวิคลาน
ขอละ
ห่วง Guddan นักเหรอรัก Guddan เหรอฉันก็รักเมียฉันแต่แกน่ะพรากเมียฉันไปจากฉันน่ะ เมียฉันไว้ชาลีเมียฉันไม่อยู่แล้วก็เพราะแกว่ายังไงล่ะถ้าให้ฉันยิง Guddan ไหมล่ะฮะ เมียฉันตายฉันน่ะคุยกับเมียไม่ได้แล้วฉันเห็นแกรักกันฉันไม่พอใจเว้ยฉันจะฆ่าแกมันน่ารำคาญแกน่ะพรากความรักฉันไป แกกลับใช้ชีวิตอย่างสุขสันต์กับเมียใหม่ ฉันไม่ยอมหรอกนะแกมันคนเลวแกแต่งงานใหม่ เพราะฉะนั้น ฉันก็เลยไปที่บ้านของแก ยืนตรงๆนะถ้าแกขยับฉันจะยิง แล้วว่าตอนฉันไปบ้านแกเนี่ย ฉันก็ได้ตัดสินใจแล้ว ว่าฉันจะต้องล้างแค้นพวกแก แต่ไม่ว่าฉันทำยังไงมันก็พลาดไปหมด ไม่ว่าวางแผนอะไร Guddan ก็ช่วยแกเสมอตอนฉันจะทำร้าย Guddan แกเองก็ยังมาช่วย Guddan พอฉันจะทำลายครอบครัวพวกแกแกสองคนก็ช่วยกัน
คุณย่าคะอลิชา Guddan
แม่
ย่าคะ
วิคราน
มาที่นี่กันทำไมเนี่ย
นี่ทุกคนหยุดนะ
วิครานนี่อย่ายิงนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ
วิครานอย่า
ยินดีต้อนรับนะป้า ไงจะมาพล่ามาอะไรที่นี่อีก
ทำไมจะต้องมาที่นี่กันด้วยเนี่ยไปซะอย่ามาเสี่ยงอันตรายสิออกไป นี่ปล่อยนะ
วิครานอย่ายิงเลยนะฉันขอ
ธุรคาคนโปรดของฉันรัศมีอลิชา มากันแล้วอยากจะพล่ามาอะไรล่ะฮะแต่ฉันจะบอกให้ฟัง พวกแกฟังให้ดีนะ
วิคลานหยุดก่อนนะ
ดันต้องตายวันนี้ล่ะ
เออไม่นะ
ไม่นะวิคลานไม่ไม่
แม่ Guddan แม่
โอ้
แม่
ไม่นะวิคราน
ขอละอย่านะ
อย่าเลย ไม่ไม่ขอร้องละฟังฉันก่อนเถอะนะวิครานถ้าอยากจะฆ่าก็
ขอร้อง
แม่
ฆ่าฉันเลยนะอย่าทำอะไร Guddan ฉันขอละนะฉันไหว้นายแล้วล่ะนะ
ไม่
อย่าค่ะ
ไม่ไม่นะแม่อย่าแม่หยุดเถอะ
ถอยไปนะถ้าขอกันอย่างนี้งั้นก็ดีฉันยิ่งอยากจะทำ
อย่านะวิครานอย่า
วิคลาน
อย่าทำอะไร Guddan เลยฆ่าฉันเองอย่าทำร้ายแม่ฉันเลยฉันผิดเองทุกๆอย่างเลยฆ่าฉันเลยดิ
อลิชาอย่านะอย่าพูดอะไรบ้าๆสิ อย่าไปคุยอะไรกับมันเพราะว่าตอนนี้มันบ้าไปแล้ว
ไม่วิครานไม่อลิชาจะฆ่าก็ฆ่าฉันเลยนะฉันหักหลังแกเอง ฉันเข้าข้างแม่มากกว่าแกไงแกก็ฆ่าฉันเลยสิฉันเองที่ผิดนะ
อ่าใช่ฉันจะฆ่าให้หมด ฆ่าให้หมดทุกคนเลย
วิครานขอแล้วนะฆ่าฉันก็ได้แต่ว่าอย่าทำร้ายคนอื่นเลยได้โปรดปล่อยแม่ไปนะถือว่าฉันขอ
ไม่รัศมีฉันยังไม่ฆ่าเธอแต่อาจจะฆ่าทีหลังบอกมาใครใครอยากตายก่อนล่ะฮะบอกฉันมาสิ
วิครานขอแล้วนะ
นี่ฉันขอแล้วนะ
วิ
ไม่
ได้โปรดละ
คราน
เลย
นี่
แกอยากจะฆ่าใคร
ไม่ขอร้อง
วิคราน
วิคลานบอกมาสิแกอยากฆ่า Guddan ใช่ไหม แต่ว่าเราทุกคนในบ้านพร้อมสละชีวิตเพื่อ Guddan เราอยากช่วย Guddan เราจะพา Guddan ไปจากที่นี่ แล้วแกจะไม่มีทางทำอะไรได้ด้วยแกเข้าใจไหม เลิกทำอะไรบ้าๆแล้ววางปืนลง ยอมแพ้ซะ ปล่อย Guddan ซะวิคลาน
ไม่ ถ้าแกก้าวเข้ามาฉันจะฆ่าเดี๋ยวนี้ฉันไม่ล้อเล่นด้วยนะ
วิคลานปล่อย Guddan ไปเถอะ
มาที่นี่กันทำไมไปซะถ้าอยากจะฆ่าก็ฆ่าฉันสิฆ่าฉันเลยขอร้องแล้วนะ
ได้ยินไหมล่ะฮะ
ฆ่าฉันเลยลุงถอยไป
นี่
ถอยไปถอยไปซะไม่งั้นล่ะก็
ลุงคะ
วิคลาน
ฉันจะ
ลุง
วิคลานใจเย็นนะวางปืนลง
ไม่นะวิครานอย่าเลยไม่
ปากมากนะก็ตายซะ
เอ๊ะเจ๊ ไม่นะ
อักชั น
วิคลาน
ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้พูดเล่นนะ
นี่ปล่อยฉันนะ ลุง
โอ้
ลุงคะ
อักชัด
ใช่แล้วป้าป้าอายุมากสุดบอกทุกคนให้รู้นะอย่าพูดมากน่ารำคาญไม่งั้นฉันจะยิงยิงให้หมดทุกคนเลย
ไม่นะ
บอกมาใครอยากตายก่อนล่ะ
นี่ นี่อย่านะไม่ฉันขอละ
ว่ายังไงนี่หยุดเดี๋ยวนี้เอามือลง
ไม่ไม่
วิคลานหยุดได้แล้ว
ไม่นะ
ไม่นะ
เฮ้ย <laughs> สงสัยสินะทำไมฉันยังไม่ยิง Guddan ที่จริงฉันคิดว่าทั้งครอบครัวคงมาที่นี่เพื่อช่วย Guddan ฉันควรจะให้โอกาสสิจริงไหมล่ะฮะ จะโอกาสไหม เอาไหมล่ะแกทำอะไรเพื่อช่วย Guddan ได้
วิคลานแกรู้ว่าฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อช่วย Guddan แกบอกมาสิว่าแกต้องการอะไรกันแน่ อยากได้เงินเหรอหรือว่าอยากฆ่าฉันฉันให้ได้ทุกอย่างแต่ขอร้อง
นี่ เปิดมันซะ นั่นกดปุ่มในนั้น กดให้มันจบจบ เอาสิ ปาดคอลิชา ปาดคอซะเลยหลังจากที่นับสิบ
วิคราน
แกมันบ้าไปแล้วแกมันบ้าไปแล้ววิคลาน
ไหนแกบอกทำทุกอย่างเพื่อช่วย Guddan นี่ไง แกขอโอกาสฉันเองฉันก็ให้แกแล้ว
ฉันรู้ว่าแกน่ะมันเลว แต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่าแกมันเลวมากขนาดนี้แกคิดว่าพ่อเขาจะฆ่าลูกตัวเองได้ลงได้ยังไงแกบ้าหรือเปล่าฮะแกปล่อยฉันนะ
เหลือเชื่อจริงฮะได้โอกาสแล้วแต่ไม่เอาก็แล้วแต่อยากปามากก็ได้ ฉันไม่สนหรอก ฉันให้เลือกแล้วถ้าแกไม่เอาก็ตามใจนะยอมรับซะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะฆ่าฆ่าให้หมดทุกคนเดี๋ยวนี้ละ
แกเป็นบ้าไปแล้วพูดบ้าอะไรของแกวิคลาน
ไม่นะ
เอาไหมล่ะ เมียกับลูกจะเลือกอะไร เมียหรือลูกแกรักใครมากกว่า
ไม่ไม่
อะไรกันเนี่ย
บอกมา
ไม่นะวิคลานวิคลานอย่านะ
หนึ่ง
อลิชาหนีไปซะ
วิคลาน
สอง
นี่ปล่อยฉันนะวิคลาน
วิคราน
วิคลานอย่านะวิคลาน
สาม
วิคราน
ปล่อย Guddan ไปเถอะวิ
สี่
ไม่นะ
คลานขอร้อง
ธุรคาทำอะไรหน่อยสิ
ฉันให้โอกาสแกเลือกแล้วนะ
ไม่นะวิคลานขอร้องล่ะ
ว่ายังไงล่ะฮะ ทำไมปาดคอลิชาก็เตรียมลาเมียแกได
ไม่ได้วิค้รานอย่านะ
ทำไมฆ่าฉันจะยิงนะ
นี่วิคลาน
ฉันจะฆ่าตัวเอง
นี่หยุดนะไม่อลิชา
อลิชานี่มันอะไรกันเนี่ย
หนูจะฆ่าตัวตายทุกคนจะได้จบเรื่องเอเจฆ่าหนูเลย
อลิชาจะบ้าหรือไงปล่อยนะ
ไม่เอาฆ่าเลย
อลิชา
อลิชา
ฆ่า
ฆ่าหนูเลยสิรออะไรอยู่ล่ะ
หก
หยุดนะอลิชาอย่าทำอะไรบ้าๆนะ
เร็วเข้า เร็วเข้าค่ะหนู
เจ็ด แป
ทุกคนมาที่นี่ทำไมกันเนี่ย
ด
เร็วเข้าสิเร็วเข้า
เก้า อยากจะสั่งเสียอะไรไหม
ลุงคะ ฉันรักลุงมากๆเลย เราคงจะมากันได้แค่นี้แล้วค่ะ
ไม่นะ Guddan
ฉันจะยิงแล้วนะ
วิคลานไม่นะ
แม่คะ แม่ยังไม่ตาย แม่แม่กลับมาแล้ว
ลูกเป็นเจ้าหญิงของแม่ ความตายเนี่ยแยกจากเราไม่ได้หรอก ตอนนี้แม่น่ะ กลับมาหาลูกแล้ว อลิชาอันตราจินดาน